มาฮอดแล้วครับ ป้าน้อยส้มตำนะครับร้านตำบักหุ่ง เขาว่าร้านนี้แซ่บเอาเดี๋ยวไปซิมเบิ้งครับ โอ้ยนี่ครับเสียงครกนะครับปลาร้าแกก็หอมมากๆ สวัสดีครับแม่นป้าน้อยอยู่วะนี่
แม่นครับ
แม่นบอกอุ้ยสวัสดีครับ นี่ครับป้าน้อยนะครับนครพนมมื้อนี้ผมจะมากินตำหุ่งเฮิรนเพิ่นนี่แหละครับร้านเพิ่นนี่แหละได้ยินเสียงตำโคกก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 อยู่โคกใหญ่ทะยายป้าติโตโคกบากใหญ่นึงนะครับ
โคบ้างใหญ่ตำแซ่บแซ่บ
<laughs> ตำแซ่บเนาะเจ้าเป็นไทยนครเลยบุ
แค่นครอีก
โอ้ สาวนครพนมครับ โอ้โห นี่ครับเสียงครกนะครับปลาร้าแกก็หอมมากๆนะครับหอมไม่ดีครับ สุดยอดครับน่าจะขายมาหลายปีแล้วเนาะอันนี้เนาะ
ค่ะ
อ่ะดีจังใด
ขายมานานแล้ว
โอ้โหเบิ่งปลาแดกเป็นกระหูครับนี่ครับ
ปลาแดกปลาแดกอร่อยมาก
โอ้
ปูดองใหม่ๆ
หอมครับยาย เปิดปลาแดกเอามานี่หอมเลยนะครับนี่ นครพนมนะครับ
นครพนม
ตรงข้ามกับโรงแรมอย่างเนาะทางคุณเนาะร้านใหญ่นี่ สีมีป้ายเห็นชัดเจน
ตรงข้ามสวนเทิดพระเกียรติ
ป้าน้อยส้มตำ อ๋อตรงข้ามสวน
ศูนย์เทิดพระเกียรติเยื้องโรงแรมฟอร์จูนริเวอร์วิว
เทิดพระเกียรติ อ้าวได้ยินนะเด้อ
ได้ยินแล้วบอก
ตามมาโลดครับมาซิมเบิ้งเด้
จ้าจ้ามาซีมังเด้อแซ่บแซ่บ
อ <laughs> นี่คือปลายอนนะครับปลายอนแซ่บครับปลายอนนะครับ ผมเคยไปเอ็ดกินอยู่ริมแม่น้ำ เซบังเหียนนะครับอยู่เซโปนโอ้อร่อยมากครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น นี่ครับปลามันนะครับปลามันเป็นปลาเข็งใหญ่นะฮะมันมากๆเลยกินเข้าช่วงนี้นะครับจะเข้ากับข้าวใหม่ปลามันนะฮะ
นี่ตำซั่วทะเล
รอส้มตำสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเสิร์ฟพร้อมใกล้ๆพร้อมกันครับ
นี่นะครับบรรยากาศนะครับร้านก็สบายๆครับบรรยากาศเป็นกันเองมากๆเลย ร่มรื่นนะครับร่มรื่นอ่ะเดี๋ยวไปที่โต๊ะกันดีกว่านะครับมื้อนี้ผมจะกินตำบักหุ่งนะครับ กับปิ้งป่า ได้สั่งปิ้งปลากันหรือเปล่า
สั่งปลาเผา
สั่งปลาเผาเนาะโอเคโอเค เดี๋ยวเพิ่มปลายอนเข้าไปด้วยปลายอนเคยกินไหมปลายอนเชิญเลย โอ้โห ปลานิ่นครับอันนี้เป็นปลานิ่น กะน่าจะเป็นปลานิ่นเลี้ยงนะครับ หากินได้ทั่วไป
ร้านไหนครับกู
ลุยเลยครับลุยเลยครับ โอ้โห ฮ้อนๆเลยครับนี่
แก้ว
โอ้โห นี่เนาะ This is ย้อน This is ย้อน ปลายอนอันนี้ปลามั่นครับปลามั่น
ปลาหมอ
ปลามั่นครับปลาเข่งครับอันนี้เป็นเหลือนี่
แกงเห็ด
แกงเห็ดเนาะ แกงเห็ดครับเอาไปครับอีหนู ที่ขาดบ่ได้ครับนี่แจ่วครับแจ่วปลาแดะเลยนะฮะแจ่วปลาร้าไปส้มตำนะครับตำบักหุ่งตำบักหุ่งปูปลาร้านะครับปูปลาแดะบ้านเฮาอะไรนะครับแต่นี่เป็นสูตรอีสานอีหลีเลยของนครพนมนะครับ
ค่อยบอกนะ
น่ากินไหมเอารับไปเลยครับ น้ำจิ้มปลาร้าครับน้ำจิ้มปลาร้ามีอยู่2น้ำจิ้มกับน้ำจิ้มส้มนะครับ
สาเป่าไม่ร้อนเลยสาเป่าไม่ร้อนเลย
โอ้โห สุดยอดเลยครับมากินน้ำกันครับอย่าถั่วเลาะกัน
เป็นกองแล้วเขาไปนอนเนาะ
ปลาเดะครับ แรงมาก <laughs> ปลาร้า กินปลาร้าปลาแดะมันสิหอม
เอาอะไรเอาไม้ปลายอนเนี่ย
ตำบักหุ่งครับ พี่น้องครับโอ้ เผ็ดครับเผ็ดแน่นอนอันนี้เอา ซิมบังเดอร์ ปลาแดะเพิ่นนี่แบบสุดยอดเลยครับ แซ่บเนาะ ปลาแดะเพิ่นนี่เป็น original ไม่เหม็นครับบางเจ้านี่คือเหม็นแต่ตัวนี้โมเหม็นรสชาติสีกลมกล่อมครับ ต่อไปเป็นปลาย่อนครับปลาย่อนนี้ที่อยู่ตามแม่น้ำนะอันนี้น่าจะเป็นปลาแม่น้ำโขงนะครับปลาย่อนแซ่บหลายครับตอนที่ผมไปเซโปนนะฮะผมกินปลาย่อนอยู่ริมแม่น้ำเซบางเหียนโอ้แซ่บมากๆเลยเนื้อปลาจะนุ่มเป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ โอ้โหเดี๋ยวเอาตรงนี้เอาจากแถวนึงเลยครับเนี่ย
เหรอเขาไม่ได้มาให้เรา
แถวนึงเลยแถวนึงเลย เดี๋ยวโอ้ยยื้อไปครับโอ้โห สุดยอดเลยครับตำกล้วยครับตำกล้วย กะจะแตกต่างจากตำมะฮุ่งอยู่ครับอันนี้เขาซื้อบกินกับเขาครับ กินเป็นกับแกล้มนะฮะ
ครับ กัดชมหน่อย เนาะ
มันอยู่ที่ปลาร้าปลาแดะนี่ครับเข้ารอบลม อยู่ที่ปลาร้าจริงปลาร้าแกสุดยอดครับรสชาติดีมากๆรสชาติอร่อยครับปลาแดะสลับตำกล้วยมื้อนี้ก็สุดยอดเลยครับโอ้โหนี่ครับปลาย้อนนะฮะ เป็นปลาแม่น้ำโขงครับปลาแม่น้ำโขง มันนุ่มนุ่มมากๆเลยมาครับน้องๆกันหลายคนอยู่ครับ ไม่พอก็สั่งอีกได้นะครับผมแล้วก็ จ่ายค่าใจมัน <laughs> วอเล่นวอเล่น นี่ครับปลามันครับอันนี้คือปลามัน
คือผมมีเส้น
อืม
เป็นปลาเค็งตัวบักใหญ่นึงครับปลาเข็งตัวใหญ่แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงข้าวใหม่ปลามันนะครับ
ว่ายังไม่เผ็ดนะ
อืม
ปลามันก็เป็นตัวนี้แหละครับมันบ่เดี๋ยวเบิ้งครับเดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้ง
พริกมันแดงซื่อ
ผมแกะให้เบิ้ง
อะไร ไม่
โอ้โห
เผ็ดบอกค่อยว่าเผ็ดเด้
ตำมะฮุ่งนะ
เอาอยู่ผสมปลาเนี่ย
มันเลยครับกระดาษผมแกะเอามาเกิดมันติดมือเลยสัมพ่อเนาะเขาเอิ้นว่าปลามันเนาะมันมัน มันครับมันหลายเลย เอาขออนุญาตเด้อ
เอาอีกว่าตำมันหุงเขาคือ
โจกครับโจกโอ้โห
คือนะ เอาตำอะไรอีก
ฮะ
เหลือตำแตงนะ
เมื่อกี้เหลือไม่เหลือ
อ่ะ
เอ้ยเหลือตำเออเรา
ตำกล้วย
ไม่ส้มตำนี่แหละมันอร่อยดี
อื ม
เอาอีกไหม
เอาเหมือนเดิมไหม
เออเอาเหมือนเดิมไม่อร่อยดี
น้ำตกบ่นี่นะ
น้ำตก
น้ำตกหมู
ตกใช่ไหม โอ้โทษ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 
เอาเลยเอาเลย
น้ำตกหมูครับ
ไม่เอาพอแล้ว
อันนี้มันจิ้มปลาเปล่า
น้ำจิ้มปลาร้าแซ่บ
ฮะ โอ้จำปะเนี่ยครับ
แซ่บ
โอ้โห
จับขนาด
จาดอีหลียังวะ
เรียกว่า
อร่อยด้วย
ตำหุ่งสุ
ตำหุ่งขออนุญาตทานข้าว
ตำหุ่งสุดยอดเนาะ
อืม
ได้
เบิ้งไงเหือแตะเหือแตนมึงน้องน้องกินเหือแตะเหือแตนเลยปานอาบน้ำมา
อันนี้ฤดูร้อนไม่ใช่ฤดูหนาว
สุดจัด กับวัยรุ่นเลี้ยงหลานไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
ที่บ้านอยู่ตรงไหน บ้านอยู่ตรงหัวมุม
หัวมุมโรงพยาบาลไงน้ำประทานอ่ะ
แล้วแกไม่ขายหรอ
อืมค่ะย่างแค่นั้นเลี้ยงหลาน
เอามาก่อน มันหอมปูนา
อืม
นี่เลยนี่จกอย่างนี้เลยเนี่ยอ่ะเขายัดแย่งแล้วนะครับ
คนอะไรเนี่ย
เลยนะกุ้งเต้นนะเฮ้ย หัวหมูตะกี้
อืม ทำเหมือนกันกัน
กุ้งเต้น
ปากกาซีซีสถาน
เออ
สู้ตายขนาดสองคน
อยู่บุญบ่มีเนาะทอง
หมดแล้วครับโอ้กินได้สุดยอดจริงๆเลยเนาะพวกเราเนี่ยไม่เหลือเลย
อยู่ชลบุรีบ่ได้มีเด้อรสชาติ
เบิ้ง ไส้เสียหายครับตีพุ่งเลยครับนอนตีพุ่งเลย
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ประเดี๋ยวเขาเจ้าหนุ่ย
โอ้โหเบิดเลยครับเบิดเลยสุดยอดสุดยอดเลยนะครับ
มันหล่น แซ่บ
ปลานี่โบเลอเลยครับนี่
พอซื้อแน่ก็ได้บ่
ก้างมันเราก็กิน โอ้โหอร่อยมากๆครับป้าน้อยส้มตำนะครับ มากินได้ครับผม อยู่ นี่เห็นเสานี่ครับนี่ มหาโรดครับออกมาจากริมโขงนะครับก็เจอเลย ทางที่จะมุ่งไปพระธาตุพนมนะครับ อร่อยมากๆเลยแซ่บหลายนะครับแล้วก็เผ็ด ได้ใจเลยแล้วก็ปลาร้าแกน่ะอร่อยมากปลาร้าหอมมากๆเลยป้าน้อยเอ้ยแซ่บหลายของเจ้านี่ แซ่บหลายเลยมาอุดหนุนได้ป้าน้อยส้มตำรสแซ่บนะครับมีหมดทุกอย่างแกงเฮ็ดแกงหน่อไม้ยำแหนมหมูยอร่วมมีตำทะเลลาบหมูน้ำตกต้มแซ่บโอ้หลายมาเบิ่งเอาแต่ที่เด็ดตำมะฮุ่งเพื่อนนี้บ่ธรรมดาครับสุดยอดเลยแซ่บหลายเอาเสร็จแล้วก็เฮาก็ขอมือห่อโตมือครับกลับก้อนครับแม่น้อยฝีมือสุดยอดเลยนะครับนี่แหละป้าน้อยไปกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับไป เดินทางไปต่อนะครับ เดี๋ยวต้องไปกลับไปที่พักก่อนขอบคุณหลายครับที่ติดตามรับชมนะครับทริปนี้ผมขอปิดทริปสก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนกลางคืนดีกว่านะครับสวัสดีครับ